สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมกรบางเวลาในช่องบางเวลานะครับ วันนี้ก็ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ที่ผมลดน้ำหนักโดยการควบคุมอาหารนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ควบคุมเท่าไหร่นะครับ สัปดาห์นี้ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่า สัปดาห์แรกน้ำหนักผมจะลดลงกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคครับ สัปดาห์แรกก็ โอเคอยู่นะครับ ลดไปหกขีดครับ นี่ขนาดไม่ค่อยได้ควบคุมอาหารสักเท่าไหร่นะครับ ก็กินปกติอยู่ครับ แต่ก็กินน้อยลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์ที่สองจะลดลงกว่าหกขีดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ